สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่าน มาดูเหรียญสิบบาทอีกปีพศครับท่าน ว่าจะเป็นปีพศอะไร จำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่นะครับท่าน ทุกวันนี้จะหาพระเล็กมาแต่ละพศนั้นยากมากเลยนะครับท่านส่วนมากแล้วจะเจอจริงๆก็พระเศียรใหญ่หรือว่าเหรียญของรอสิบเท่านั้นเองครับท่าน เหรียญของรอสิบมันก็จะมีราคาหรือเปล่าไอ้นี่ผมยังไม่ได้ดูข้างในเลยครับผมดูเฉพาะเหรียญรอเก้าเท่านั้นเพราะว่าคู่มือ อีกเล่มหนึ่งของผมนะ ยังส่งมาไม่ถึงครับผมซื้อทีเดียวสองสามเล่มสอนเลยนะครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญนี้จะเป็นปีพศอะไรนะครับท่านแล้ว เราดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบไหนนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับท่านลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับคิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่าน ส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับ ที่เห็นรอยดำปีนี่เพราะว่า ผมยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทปีพศนี้ครับท่านดำปีชัดเจนครับสำหรับ สีทองกลายเป็นสีดำไปซะแล้วนะครับเนี่ยหรือว่าจะขอบอยู่ด้านนี้ครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชอดีต ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน พูดเร็วๆก็ผิดผิดพลาดพลาดไปหมดเลยครับผมเนี่ยผมขอโทษขออภัยพี่เพื่อนน้องเลยนะครับดูสิครับสวยงามโอการขนาดไหนครับตัวรู้สึกชัดเจนมากครับท่านแล้วก็บรมรูปพระองค์ท่านก็รวม รอยนูนสูงขีดสุดเลยครับท่านแบบนี้สวยงามเอาการจริงครับสำหรับเหรียญนี้นะครับท่าน เรามาดูขอบเฟืองดีกว่าครับว่าเป็นไงบ้างครับขอบเฟืองก็นี่ครับโอ้โหขอบเฟืองสลับเรียบลุยใกล้ไปเลยครับนี่ครับเห็นชัดเจนนะครับ ก็มีรอยบุบรอยบี้อยู่พอสมควรครับสำหรับขอบเฟืองสลับเรียบนี้ครับ รอยบุบรอยบี้อยู่พอสมควรนะครับเนี่ยครับโอ้โหครับ แต่ก็สวยงามเอาการนะครับเนี่ยผมชัดเจ๋วทีเดียวครับสำหรับเหรียญสิบบาทปีพศนี้นะครับท่านโอ้โหรอยบุบเหรียญ เหลี่ยมนี้รู้สึกว่าจะลึกพอสมควรครับนี่ดูสิครับเนี่ยนี่ครับ เราพี่กลับมาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับนี่ครับด้านหลังนะครับ ประเทศไทย อักษรบิว สามตัวชิดกันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่านสำหรับอักษรบิวนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับ เพื่อที่จะได้เอามือลูบๆคำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดครับท่าน สองห้าสี่เจ็ดนะครับเนี่ยไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่านดูท่าทางจะประดิษฐ์เยอะพอสมควรครับสำหรับปีสองห้าสี่เจ็ดเนี่ย ส่วนตรงกลางนี้คือวัดอรุณราชวรารามครับต่ำลงมาอีกนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยา และล่างสุดนี่คือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาท อาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเนี่ยจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย รอดูแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมดูคู่มือให้ เพราะว่าคู่มืออยู่ไกลครับ สองห้าสี่เจ็ดนี้จำนวนการผลิตก็อยู่ที่หกสิบสองล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพันเหรียญนะครับท่าน หกสิบสองล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพันเหรียญนะครับท่าน ในระดับยูนซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับท่าน เพิ่มจากของเดิมมาหนึ่งร้อยบาทครับเพิ่มมาอีกยี่สิบบาทเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบบาทไปแล้วนะครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่เจ็ดนี้นะครับท่าน ในระดับยูนซีนั้นเมื่อก่อนเนี่ยเขาให้อยู่ที่ยี่สิบบาทถึงยี่สิบห้าแต่ตอนนี้ถึงยี่สิบห้าถึงสามสิบบาทไปแล้วนะครับ